วันนี้ยุบสภาแล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ แต่ หน้าที่ที่คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันจะปฏิบัติต่อไปเนี่ยก็ทำอะไรได้ไม่ได้อยู่ประมาณ 4 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ ไม่สามารถที่จะไปอนุมัติงานหรือโครงการอะไรต่างๆได้นะครับ ยกเว้นด้วยว่าเป็นงานโครงการที่มันผูกพันอยู่กับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่แล้ว 2 ก็คือไปแต่งตั้ง ข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ยกเว้นว่ากกต.อนุญาตให้ทำนะครับ ข้อ3เนี่ยนะครับก็คือว่าครม.ทำไม่ได้ก็คือว่าไม่สามารถที่จะไปอนุมัติเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินในกรณีที่จำเป็นอะไรต่างๆได้ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ ถ้ากกต.เห็นชอบก็ทำได้ครับ ข้อ4นะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ย ขณะนี้เนี่ย เมื่อหลังจากยุบสภาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเนี่ยไปมีผลต่อการเลือกตั้งได้ นะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็จะต้องไม่ทำอะไรที่ไปขัดต่อระเบียบกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครับ